สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริพัฒน์สอนศรีสุข ชื่อเล่นชื่อน้องเพลค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านบทอาขยานเรื่องรักษาป่า รักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ขอบคุณค่ะ